พามาดูวิธีการถอดลูกปืนดุมล้อของ L ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี บางรุ่นมันใช้เหล็กงัดยางสองตัวงัดมันก็ออกมันออกง่ายมาก บางรุ่นที่มันออกยากมันต้องใช้ตัวดูดในการดูดออก บางคนใช้สกัดในการตีกระแทกออก ได้หมดครับ แต่ละวิธีเราก็เลือกเอาตามหน้างานหน้างานที่มันง่าย แล้วก็เอาวิธีที่มันง่าย ตัวไหนมันยากก็เอาเครื่องมือพิเศษมาช่วย ช่วยดึงออก ไอตัวเฟืองบายศรี ดึงงัดออกมาเลยครับ มันไม่มีอะไรนะ ตัวแหวนก็ไม่มี หลังจากเฟืองบายศรีอยู่ด้านใต้เฟืองบายศรีมันจะมีเกือกม้า มีคอล่า หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่ากิฟล็อกนะครับ มันเป็นสองง่ามแบบนี้ ต่อไปไอตัวดุมล้อ เราจะใช้ค้อนยางในการเคาะออกครับ อย่าใช้ค้อนเหล็กนะ ถ้าใช้ค้อนเหล็กมันมีโอกาสที่ไอตัวแกนดุมล้อมันได้รับการสึกหรอได้ เดี๋ยวหัวมันบานออกมันจะเป็นงานยากเลยนะ ค้อนยางตัวใหญ่ๆหน่อยครับ เอาตัวหนาๆใหญ่ๆกระแทกเข้าไปครับ